ขอบฟ้าไม่มีจริง ไม่เห็นมีตัวตน ไม่อาจจะหา
ข้าพเจ้า นายสมบูรณ์ตั้งผลพาณิชย์ เขียนพินัยกรรมนี้ในขณะที่มีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ทุกประการ ณ วันที่ 27 มีนาคม 2545 ข้อที่ 1 ข้าพเจ้าขอยกห้างหุ้นส่วนตั้งผลพาณิชย์ซัพพลายและบริษัทในเครือ บ้านและที่ดินในเขตบ้านตั้งผลพาณิชย์ ที่ดินในเขตจังหวัดปทุมธานี อยุธยา นครนายก และสุพรรณบุรี พร้อมเงินสด 25 ล้านบาท และทองรูปพรรณทั้งหมด ให้แก่บุตรชายคือ นายแพทย์สมพงษ์ตั้งผลพาณิชย์
โอ้โห
โอ้อาเตียรักเรืออาเตียรักเรือ
ข้อที่ 2 ข้าพเจ้าขอมอบเงินสด 20 ล้านบาท และทองแท่งทั้งหมด ให้แก่นางประมวลตั้งผลพาณิชย์ผู้เป็นภรรยาของข้าพเจ้า
โอ้โหเอาของว่าของว่า
ดีใจด้วยนะ
นี่ของว่า
และข้อสุดท้าย ข้าพเจ้าขอยกเงินสด 12 ล้านบาทให้แก่บุตรสาว คือนางสาวเจนใจตั้งผลพาณิชย์ ข้าพเจ้าขอรับรองว่าข้อความในหนังสือฉบับนี้เป็นลายมือของข้าพเจ้าจริง ลงชื่อสมบูรณ์ตั้งผลพาณิชย์
ทำดีนะ
โอ้เฮียสมบูรณ์เนี่ยอีใจกว้างกว้างนะ ปกติแล้วเนี่ยลูกสาวเนี่ยไม่ต้องยกให้หรอกจริงไหมอ่ะจริงไหมพวกเรานะ
เรือแล้วอย่าง12 ลังอ่ะนี่อาเตียลือย้ายมาอยู่ที่นี่กับอาม่านะไหนบ้านนี่ก็เป็นบ้านของลือแล้วอ่ะนี่เวลามาอยู่นะ แล้วอาม่าจะจัดห้องข้างบนห้องใหญ่สุดเลยให้ลืออยู่ลือจะอยากอยู่พร้อมกันทั้งครอบครัวนี่ห้องอาเจงใจอ่ะลืออยู่ไล่เลยนะเอามาไม่เป็นไรของอาเจงใจเดี๋ยวว่าจะให้อาเจงใจอีย้ายลงไปอยู่ข้างล่างอยู่ติดกับห้องครัวไล่ไม่เป็นไร <laughs> นะรีบย้ายมานะ
เดี๋ยวอ้วปรึกษาก่อนกันนะมา
โอ้ยปรึกษาอะไรกัน การดูแลแม่นะเป็นหน้าที่ของลูกชายอยู่แล้วอ่ะจริงไหมอาทิติมาโอ้ย้ายมาเถอะ
น่านะหมอสมพงษ์ป้าหลังนี้ก็ตกเป็นของลือแล้วนี่
ซอจะได้คอยดูแลอามาเวลาเจ็บป่วยยังไง
โอ้นะโอ้จะเลยอุ่นใจนะ
อาทิติมา
หมออยู่ด้วยนะ
หน้าที่ดูแลอาม่าเนี่ยเป็นหน้าที่ลูกสะใภ้อยู่แล้วแต่อาทิติมาย้ายมาเถอะจริง
รีบมาเลย อาทิน้อยอ่ะหรือสัญญาค่ะอามานะหรือจะกลับมาอยู่บ้างเรานะ นะ นะ
ครับมา
ลีลีลี
เด็กๆ มาไหว้อาม่าเร็ว มาลาเราจะได้กลับบ้าน
ดี
เด็กพวกนี้นี่ ไม่รู้เรื่องเลย เดี๋ยวกลับบ้านต้องจัดการแล้วเนี่ย
อ๋ออาทิตย์มาอ่ะเอียงเป็นเละๆนะอีไม่รู้เรื่องนะอย่าไปว่าอีเสีย
มางั้นหนูลาแล้วนะมาสวัสดีค่ะ
รีบมานะ รีบมาอยู่กับมานะมาคิดถึงนะมาอยู่คงเร็วนะ
ครับงั้นผมกลับก่อนนะครับมา
ขับรถลีๆนะ อาเตีย แล้วมาหามาอีกนะ อามารอนะอาเตีย
ตายแล้วโจ๊กไหม้หมดแล้ว คุณคะโจ๊กไหม้หมดแล้วค่ะป้าเผลอแป๊บเดียวค่ะ
ไปป้าบัวไปเอาหม้อเล็กนะตั้งใหม่เลยนะก็น้ำซุปใส่ด้วยนะ เอาน้ำซุปใส่หม้อเล็กอยู่ในซิงค์ไงสกปรกหรือเปล่าสกปรกล้างก่อนล้างก่อน เดี๋ยวมาม่าเขาว่าเรากินของสกปรกสกปรกล้างเสร็จมาใส่น้ำซุป ตรงนี้เลยไปใส่หม้อนั้นหม้อนั้น ไหนดูซิเอาคอยคน
นี่ค่ะ
เอาคอยคน เดี๋ยวหนูตักโจ๊กใส่อะ
ค่ะค่ะ
มาป้าไปเอานี่ไปวางไว้ในบ้าน เอาถ้วยป่าไปหนูใบนึงเลยแล้วเข้า
ค่ะค่ะ
ได้ยางป้าบัวเสร็จแล้ว
นี่ค่ะนี่ค่ะ
อ๋อ แค่มา อ่ะเจ้าบอลอ แล้วรู้สิเนี่ย เต้าหู้อ่ะทำไมฉันมันเละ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 อย่างเงี้ย พ่อมา แล้ว ลูก น้ำเต้าหู้นี่ก็แมงหึงแมงหึงอ่ะ
มาแต่น้ำเต้าหู้เนี่ยเราต้มเองเลยนะไม่ได้ไปซื้อเขา
ก็ลืมไม่ตั้งใจอ่ะสิอย่างนี้นะซื้อกิ่งลีกว่านะป้าซื้อมาให้ไหมไม่ไหววะ
ป้าบัว
อ่ะ บัวละบัวละเลยเองสิเป็นของออกไปเสื้อ ของกินอะไรนักนะ นี่ว่าเป็นแม่นะหรือต้องดูแลแม่สิ ไม่เป็นไรนะท้องหิวไปนิดๆหน่อยๆป่ะ เฮ้ย เอา นั่งเฉยๆอีกอ่ะ ลุกไปสิต้องให้ผูกหลายๆครั้งอ่ะ ดู คิงรู้สิเนี่ยกิ้งมาอะไรเนี่ยกิ้งมาอะไรอ่ะจงป่านนี้น้ำเต้าหู้ก็ยังมาอะไรเจ๊เลยโอ้ยหิวอ่ะหิวจงใส่จะขักอยู่แล้วนะ ของกินอะไร ตักกะ ไปสิ มัวแต่มองมัวแต่มองถ้าจะโอ้ จะหิวไตเลยยังไงรู้เช่ามาจะอะไรไม่ไหลเลยอ่ะ เค็ม แมงหึงโอ้ไอ้ไหนเงี้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว นี่ลูกมาหลาลังใจเลย อ๋อปักลิเลีย อ๋อ ระวังหลุกออกมา อ่ะ เอ๊ะ เดี๋ยวขึ้นไปจัดเข้าของห้องเรือนะแล้วย้ายออกมาข้างนอกนะ ว่าจะให้ห้องเรือเป็นห้องอยู่ของอาติกับอาทิติมานะห้องมังใหญ่แล้วก็ฟังฝังลีอีมาก็เป็นครอบครัวอีก็ต้องจ้างที่จะอยู่ยังเป็นส่วนตัวนะให้อยู่ห้องเรือ
แล้วม้าใช้อัวไปอยู่ที่ไหนอะ
เอ้า แล้วก็ลงมาข้างล่างสิอยู่ห้องข้างๆห้องครัวไงตัวของเลี้ยวมันไม่มีปัญหาอะไรหรอกว่างๆก็ต้องอยู่ดูแลลูกจ้าง ทำงานอยู่แต่ในครัวแล้วจะอยู่ห้องนั้นไม่ไล่อะไรยังไงอะฮะ อ๋อทำไมอยู่ไม่ไล่เหรออยู่ห้องนั้นไม่ไล่นะต้องย้ายไปอยู่ข้างนอกแล้วโอ้ทำไมจะอยู่ไม่ไล่สบายจะตายแค่นี้ก็เรื่องมาก อ้าวมัวแต่นั่งอยู่นั่งอ่ะพรุ่งนี้อาติจะมาแล้วเก็บสีกินอะไรแล้วก็ทิ้งเอาไว้อย่างนั้นอ่ะหนังสือพิมพ์นั่งอีกนะ
หากย้อนไปมองดู
อ่านเสร็จก็พับพับพับแล้วก็เอาไปเก็บให้เรียบร้อยเก้าอี้ก็ต้องจัดนะไม่ใช่ว่า
เมื่อครั้งวันวาน และมองชีวิตวันนั้นเป็นนกตัวหนึ่งที่เริ่มบิน